เตะจะเก็บประตูขึ้นมาครับประดูสิน ยิงมาทางฝั่งเบอร์สิบติดเบอร์สิบเบอร์สิบ โอ้เกษตรเกษตรสมบูรณ์ตัดบอล ออกไปด้านข้าง เอาละครับ เป็นจุด มีลุ้น ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดโอ้ได้จุดโทษครับหน้าประตูครับ แทงครับ ดูมันจะไปช่องไหนครับลุ้นครับ โอ้โห มันไม่เข้าช่องครับมันเกิน ทำให้ใจหายกองเชียร์ใจหายแป๊บหนึ่งครับ ปรับอารมณ์ใหม่ครับ มาแล้วครับบันแยง ทำพลิกหมายเลขสิบโอ้เรียกบอลได้บอลด้วยนะครับหกสิบเก้า หกสิบเก้าทิปไปตรงกลางครับ เอาแล้วครับ ตัดบอลเข้ามาตรงกลาง มาแล้วครับ โอ้โหอ้าววิ่งชนกันเองครับ ไม่มีฟาวล์ บอลครับ เอาแล้วครับ มีเออเออโอ้โห สิบห้านะครับเข้าข้อเลยครับบอลออกด้านข้างไป ดูสินทุ่มเข้ามาครับหมายเลขสิบหมายเลขสิบ ชิปเข้าไปข้างใน อ่าสิบสี่สิบสี่ของเกษตรสมบูรณ์ครับเดี๋ยวเดียวนะครับ ได้ยิงครับ โอ้ ยออกได้โมโหตัวเองนิดๆว่ามันทำไมไม่ตรงกรอบ สนามสองบ้างครับ ทำพลิก โอ้มงออกไปมันแยงทุ่มเข้ามา ถูกตัดบอลออกไปมันแยงได้ได้ทุ่มครับ มันแยงทุ่มเข้ามา โอ้โหเบียดโอ้โห สิบห้าของ สนามหนึ่งบ้างครับตอนนี้ ดูสินเลาะเส้นมาครับ อ่าบอลออกไปครับ ดูสินได้ทุ่มครับ ทุ่มเข้าไปเกษตรสุข ทิ้งยาว ได้เสียวครับได้เสียว โอ้โหเสื้อสีส้มของ เกษตรสมบูรณ์ ลุ้นว่าจะยิงประตูได้หรือไม่โอ้หมายเลข บอล ทิ้งยาว ติด สนามสองครับ โอ้ประการหลังของบันแยงยังทำหน้าที่ได้ดีครับ